สวัสดีสวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยเนาะและในวันนี้ครับเรามาอยู่กับกองกลางดาวรุ่งของเชลซีนะนั่นก็คือเอนโซ Fernandez นั่นเองนะ
MARU SHOP เพจบริการเติมเกม eFootball ราคาถูกรวดเร็วทันใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องกลัวโดนแบนไม่ต้องกลัวโดน refund เพราะร้านนี้จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และมีผู้ติดตามในเพจกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนถ้าหากใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ มีบริการเติม Robux ด้วยนะ
ก็หลังจากที่เกมเนี่ยปิดปรับปรุงไปแล้วก็เปิดให้ทุกคนได้เข้ามาเล่นกันนะครับก็มีการอัปเดตแพ็คเยอะแยะมากมายนะแล้วก็อัปเดตแพ็คเอ่อแลกฟรีให้ทุกคนด้วยนะครับผมนะแล้วก็โอ้โหแพ็คแพ็คแลกฟรีของรอบนี้เนี่ยคือแบบ มีมีแต่ตัวน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โหผมไม่รู้จะแลกตัวอะไรดีนะแต่ว่าผมได้แลกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือเอนโซ Fernandez นั่นเองเพราะว่าตัวนี้เนี่ยโอ้โหมีความน่าสนใจอย่างมากเลยนะ เออเพราะว่าหลังจากที่แบบได้แชมป์โลกแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วก็ย้ายมาเชลซีอีกเออมาอยู่กับเชลซีก็ค่อนข้างโชว์โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับถึงแม้ว่า ฟอร์มโดยรวมของทีมเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีอะไรสักเท่าไหร่นะแต่ว่าช่วงหลังๆนี้ก็ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับนะนะก็นั่นแหละ ก็เอนโซ Fernandez เนี่ยแน่นอนแฟนเชลซีนี่แลกกันแน่นอนนะครับไม่น่าจะพลาดกันนะส่วนใครนะครับผมที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะแลกตัวนี้ดีหรือเปล่าเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้เนี่ยเพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะครับว่าจะแลกหรือไม่แลกดีเนาะเพราะว่าไอเหรียญให้แลกเนี่ยมันมันมีค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับแต่ก็อาจจะต้องดูคลิปนี้เพื่อเป็น ตัวประกอบในการตัดสินใจได้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังแล้วก็ไปดูวิธีการอัพค่าพลังของ เอนโซ Fernandez กันบ้างนะครับว่ามันจะทำยังไงได้บ้างเนาะสำหรับ เอนโซ Fernandez ในเวอร์ชันนี้นะครับมาในอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเนาะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็เท้าที่ถนัดเนี่ยก็คือเท้าขวาเนาะส่วน play style ครับเป็น box to box เนาะเป็นตัวแบบวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบเต็มที่เลยนะครับส่วนค่าพลังอันนี้คือยังไม่ได้อัพนะยังไม่ได้อัพนะครับที่เด่นๆก็จะมีการครองบอลนะครับแล้วก็การส่งบอลสั้นนะส่วนนอกนั้นเนี่ยก็ปกติทั่วไปนะครับไม่ได้มีอะไรเด่นนะส่วนเท้าที่มันถนัดครับก็ใช้ได้นะระดับที่ดีกันเลยทีเดียวนะครับผมส่วน skill ครับก็มีประมาณนี้มี skill เลี้ยงหนึ่ง skill นะมี skill โอ้ย skill ยิงลูกโค้งได้ดีด้วยเหรอ เออเอาอะโคตรเอามี skill ยิงลูกโค้งได้ดีด้วยนะครับมี skill ส่งบอลครับเยอะแยะมากมายเลยนะแล้วก็มี skill เอ่อ fighting spirit ด้วยนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของ skill ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะเออเป็นกองกลางก็น่าจะต้องเน้นเออเรื่องของ skill การส่งบอลเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ส่วนวิธีการอัพค่าพลังครับผมมีอยู่สองแบบที่จะแนะนำแบบแรกเลยนั่นก็คือการกด auto ไปเลยเออคือการกด auto เนี่ยคือผมจะเอาเป็นพื้นฐานนะครับนะนี่คือวิธีแรกนะก็ประมาณนี้ค่าพลังสูงสุดก็อยู่ที่เก้าสิบสี่นะครับส่วนค่าพลังที่จะได้เนี่ยก็ประมาณนี้เลยเกมรุกเนี่ยเจ็ดสิบสามนะการควบคุมบอลแปดสิบสามนะครับการเลี้ยงบอลแปดสิบนะการครองบอลครับแปดสิบแปดการส่งบอลสั้นเก้าสิบสองนะการส่งบอลยาวเก้าสิบนะครับถือว่าโอ้โหเยอะมากๆนะในเรื่องของการส่งบอลครับส่วนในเรื่องของเกมรับครับการเข้าปะทะนี่เจ็ดสิบนะหรือความดุนำแปดสิบเอ็ดนะครับแล้วก็การเอ่อเข้าบอลเจ็ดสิบสี่นะก็ประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ส่วนความเร็วครับ แปดสิบสี่ นะ แล้วก็สปีดต้นใน เจ็ดสิบสี่ นะ ส่วน kick power ครับ แปดสิบห้า นะครับ balance เนี่ย เจ็ดสิบสาม เนาะ แล้วก็ความอึดครับ แปดสิบแปด นะ ก็ถือว่าอึดนะ เออ ผมมองว่าก็ ก็อึดนะครับ แปดสิบแปด เลยนะ จะแตะ เก้าสิบ ไปแล้วนะ โอเค แล้วผมก็มีอีกวิธีหนึ่งที่จะมาแนะนำนะครับ แนะนำให้แบบว่า เอ่อ ให้ team play style ของเขาเนี่ยมันตัน เก้าสิบเก้า เลยนะ ผมแนะนำให้ลด เอ่อ ค่าพลังเกี่ยวกับเกมรุกลงนะครับ ให้เหลือเป็น สาม นะ เออ แล้วค่าพลังมันก็จะลดตามนะครับ ได้ เก้าสิบสาม นะ อันนี้คือไม่ต้องแคร์นะครับผม เพราะว่าค่าพลังสูงสุดของ เอนโซ Fernandez เนี่ย มันจะอยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับ ถึงแม้ว่าตอนที่เราอัพมันจะได้ เก้าสิบสี่ ก็ตาม แต่ว่าสูงสุดมันก็อยู่ที่ เก้าสิบหก เหมือนเดิมนะครับผมนะ ส่วนอีกหนึ่งแต้มที่เหลือเนี่ย ผมแนะนำให้เอาไปอัพนั่นแหละ team play style นะครับ ถนัด team play style ไหนก็อัพตาม ตามที่คุณใช้เลยนะ ก็ประมาณนี้ผมอัพ quick counter นะครับผมนะ อืม ก็ประมาณนี้กันนะสำหรับการอัพค่าพลังของ Enzo Fernandez ผมก็มีประมาณนี้แหละนะครับ โอเคครับผมก็น่าจะเห็นกันแล้วนะเออในเรื่องของวิธีการอัพค่าพลังนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดูดีเลยในเรื่องของตัวเลขนะครับ โดยเฉพาะการส่งบอลนะถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบค่าพลังกันบ้างครับว่า Enzo Fernandez ในเวอร์ชันนี้กับเวอร์ชันอื่นๆที่เคยมาก่อนหน้านี้นะมันจะมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มันจะทำให้ไอเวอร์ชันนี้เนี่ยมีความน่าแลกมากแค่ไหนนะ มาครับเรามาเปรียบเทียบกับเวอร์ชัน standard ก่อนเลยนะโอ้โหก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเออลืมบอกไปว่าเออเอนโซ Fernandez เนี่ยเป็นสไตล์ box to box ทุกทุกตัวนะครับนะอืมนี่ก็ค่าพลังนะครับเวอร์ชันใหม่ทำได้ดีกว่าอย่างแน่นอนนี่ก็คือแบบไม่ต้องลังเลเลย ถ้าหากใครใช้เวอร์ชัน standard อยู่แล้วก็แลกนะครับนะคุ้มแน่นอนนะครับ ดีกว่าทุกอย่างเยอะเลยนะโดยเฉพาะการส่งบอลนะครับส่งบอลดีกว่าเยอะมาก มาเปรียบเทียบกับเวอร์ชันนี้บ้างนะโอ้โหนี่เป็นเวอร์ชันให้แลกฟรีเหมือนกันน่าจะเป็นเวอร์ชันเก่ามากแล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะเสียเปรียบในเรื่องของเกมรุกนะการเลี้ยงบอลของบอลครับการส่งบอลสั้นบอลยาวก็ถือว่าทำได้ดีกว่านะแต่เรื่องการจบสกอร์ลูกตั้งเตะอะไรพวกนี้เนี่ยเวอร์ชันทางขวาทำได้ดีกว่านะครับส่วนในด้านของเกมรับนะเกมรับแล้วก็เรื่องของเอ่อความดุดันนะครับ kick power เรื่องของความเร็วเนี่ยเวอร์ชันใหม่ทำได้ดีกว่านะแต่ว่าเรื่องของสปีดต้น balance การทรงตัวครับความแข็งแกร่งอะไรพวกนี้เนี่ยเวอร์ชันทางขวาเนี่ยทำได้ดีกว่าเนาะแล้วก็ความอึดเนี่ยเวอร์ชันใหม่ได้ทำได้ดีกว่านะครับมาเปรียบเทียบกับเวอร์ชัน Player of the Week ของเอ่อบอลโลกกันบ้าง ก็ประมาณนี้เลยก็จะเสียเปรียบในเรื่องของเกมรุกเหมือนเดิมครับการเลี้ยงบอลครองบอลครับเอ่อการส่งบอลสั้นบอลยาวก็ยังได้เปรียบก็ยังทำได้ดีกว่าเหมือนเดิมนะส่วนในเรื่องการจบสกอร์ครับลูกตั้งเตะลูกโค้งก็ยังเสียเปรียบนะครับส่วนในเรื่องของเกมรับเอ่อความดุดันนะ kick power ก็ก็เรื่องของความเร็วก็ถือว่าทำได้ดีกว่าอยู่ดีนะส่วนในเรื่องของสปีดต้น balance การทรงตัวครับก็ยังเสียเปรียบเหมือนเดิมนะส่วนความอึดครับก็ดีกว่าแน่นอนนะครับนะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการเปรียบเทียบค่าพลังซึ่งโดยรวมก็ยังถือว่าเวอร์ชันใหม่ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดอยู่ดีนะ เราได้ดูการเปรียบเทียบค่าพลังกันไปแล้วนะครับนะก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกว่าเวอร์ชันนี้ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของ Enzo Fernandez แล้วนะครับนะอ่ามาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความสามารถของเขากันบ้างนะความสามารถเด่นๆเลยที่ผมจะพูดเป็นเรื่องแรกนั่นก็คือการส่งบอลนะครับโอ้โหแม่งดีมากๆ <laughs> ใช้คำว่าดีมากๆเลยนะครับนะขอพูดถึงการส่งบอลสั้นก่อนก็แล้วกันการส่งบอลสั้นครับคือทำได้ดีมากๆมีความแม่น เออน้ำหนักพอดีนะครับทิศทางก็ดีนะจังหวะในการส่งบอลก็ดีนะครับมีความเฉียบคมด้วยนะไม่ว่าคุณจะเอาไปต่อบอลขึ้นทำเกมนะครับหรือว่าชิงหนึ่งสองหรือว่าคุณจะเป็นแบบแทงทะลุช่องหรือว่าจะจ่ายแบบ killer pass ให้เพื่อนเนี่ยโอ้โหทำได้แบบสบายๆเลยนะครับนะคือแบบมันดีมากๆนะครับนะในเรื่องของการจ่ายบอลสั้นนะครับผมนะส่วนในเรื่องของการเอ่อเปิดบอลแล้วก็การโยนบอลเอ่อการโยนบอลเนี่ยนี่ผมมองว่ามันก็ทำได้ดีนะคือแบบมันไม่มันไม่ได้มีความแม่นหรอกแต่ว่าเออน้ำหนักในการโยนบอลแล้วก็จังหวะทิศทางอะไรแบบเนี้ยเออคือมันดีนะครับแต่ว่าความแม่นอ่ะมันมันไม่มีนะเออแต่ว่านั่นแหละ ถ้าแบบมันโยนบอลคือมันจะมีความแบบพอดีซะมากกว่านะครับคือมันไม่ได้แม่นอ่ะคือแบบมันโยนบอลไปแล้วแบบเพื่อนมันเพื่อนมันสามารถแบบวิ่งไปเอาบอลแล้วแบบสามารถเล่นต่อได้อะไรประมาณนั้นซะมากกว่านะครับส่วนในเรื่องของการเปิดบอลครับการเปิดบอลผมก็มองว่ามันก็อยู่ในระดับที่ใช้ได้นะเออแบบใช้ได้ก็เปิดไปก็สามารถหวังผลได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันคงไม่ได้ดีเท่าแบบพวกตัวเปิดบอลจ่ายๆอยู่แล้วอ่ะเออมันมันเป็นสไตล์ที่แบบ เน้นแทงทะลุช่องซะมากกว่านะครับนะสำหรับไอเอนโซ Fernandez ในเวอร์ชันนี้แต่ว่าไม่ใช่ว่าการเปิดบอลของเขามันไม่ได้เรื่องนะมัน มันมันก็ได้เรื่องในระดับหนึ่งแหละแต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับนะอ่ะมาดูในเรื่องของเอ่อการเลี้ยงบอลครองบอลกันบ้างการเลี้ยงบอลครองบอลครับผมมองว่าทำได้ดีเลย ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มี skill เลี้ยงที่แบบ หวือหวาแบบ double touch เอ่อ chop turn อะไรแบบนี้คือมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอ่ะเออแต่ว่าเขามี sole control มานะครับมันทำให้การครองบอลเขามันดีมากๆเลยคือแบบ เข้าใจว่าครองบอลป่ะคือแบบเออเก็บบอลไว้กับตัวแล้วแบบ เออแค่เลื่อนอันละหลอกหนีครับเออคือมันประมาณนั้นอ่ะคือแบบมันไม่ได้ใช้ skill อ่ะเออคือมันทำได้ดีมากๆบวกด้วยกับค่าพลังในการครองบอลของเขามันดีครับเออมันก็เลยทำให้เออการครองบอลเขาหรือว่าการเก็บบอลไว้กับตัวคือเขาจะทำได้ดีมากๆนะเออส่วนการเลี้ยงบอลครับคือการพาบอลไปข้างหน้าอะไรแบบนี้คือมันมันก็ทำได้ดีเหมือนกันแหละแต่ว่าด้วยเรื่องความเร็วครับเออคือแบบ มันมันเร็วไหมมันก็เร็วแหละแต่ว่ามันมันไม่ได้เร็วอะไรมากมายครับเออผมก็เลยมองว่ามันไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ถ้าหากจะเอาตัวนี้เป็นตัวแบบพาบอลขึ้นไปข้างหน้าแบบระยะยาวนะเออแบบถ้าแบบระยะสั้นๆอะไรแบบนี้แบบครึ่งสนามอะไรแบบนี้คือมันทำได้นะแต่ถ้าแบบลากตั้งแต่หน้าโกตัวเองไปถึงหน้าโกฝั่งศัตรูนี้ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับอืมก็ประมาณนี้ในเรื่องการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับ มาดูในเรื่องของการยิงแล้วก็การจบสกอร์กันบ้าง อันนี้ผมต้องชื่นชมนะครับว่าการยิงของเขาคือแบบมันยิงได้สนุกยิงได้สะใจมากนะครับหรือไม่ว่าจะยิงในกรอบเขตโทษหรือว่านอกกรอบเขตโทษนะเออโดยเฉพาะยิงลูกโค้งเนี่ยโอ้โหนี่ค่อนข้างที่จะสะใจพอสมควรนะอันนี้ผมชอบคือมันมีความแรงนะครับเออมีความแรงที่ทางก็ดีด้วยนะแต่ว่าติดอย่างเดียวเลยนั่นคือความคมในการจบสกอร์นั่นแหละความคมในการจบสกอร์ของเขามันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับถามว่ามันจบได้ไหมมันก็มันก็จบได้ในระดับที่ทั่วไปแต่ถ้าแบบ เออแบบเออแบบมุมแคบหรือว่าแบบระยะไกลๆอะไรแบบนี้ก็อาจจะหวังผลไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับผมนะอืมนั่นแหละก็ติดอยู่อย่างเดียวนะคือความคมในการจบสกอร์มันไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่ายิงสะใจแน่นอนถ้าหากใครเอาไปเล่นนะครับผมนะอืมส่วนในเรื่องของเกมรับกันบ้างครับอันนี้เป็นสไตล์ box to box นะผมก็เลยต้องพูดเออเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบวิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะในเรื่องของเกมรับครับก็ถือว่าทำได้ออกมาได้เออค่อนข้างน่าพอใจคือแบบมันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันไม่ได้เป็นตัวที่แบบเออคอยเล่นเกมรับจ๋าๆคือมันแบบคอยผัดแบบเล่นเกมรับแล้วก็เล่นเกมรุกไปด้วย มันก็ค่อนข้างทำได้โอเคเลยนะครับก็สามารถเออวิ่งเข้าสกัดวิ่งเข้าเบียดอะไรแบบนี้ก็ก็ก็พอทำได้นะแต่มันไม่ใช่แบบตัวตัดเกมจ๋าๆเหมือนเออคาเซมิโร่เหมือนตัวอื่นๆนะครับนะก็ประมาณนี้นะอืมโอเคก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิว เอนโซ Fernandez นะซึ่งโดยรวมก็ถือว่าเป็นตัวเออเป็นตัวหนึ่งที่แบบดีมากๆเลยนะก็เป็นอีกตัวที่น่าใช้งานมากๆนะครับใครที่กำลังลังเลอยู่ก็แนะนำให้แลกมานะครับเออแล้วแต่ถ้าจะแลกถ้าจะแลกก็แลกมาเถอะคือมันดีแน่นอนแต่ถ้าหากเออรู้สึกว่ามันไม่ถูกใจอะไรยังไงก็ไม่ต้องแลกก็ได้นะครับมันไม่ได้เสียหายอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะนะโอเคก็มีประมาณนี้นะครับถ้าหากใครดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กด subscribe หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะครับถ้าหากมีตรงไหนพูดผิดหรือติดติดขัดเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะโอเคก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you again next time goodbye.